มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหม เรื่องราวที่มีมากมายในความ สุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัทค่ะ
โอ้สวัสดีครับน้องวีครับ
โอ้โห แล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนหน้าเป็นและแบบนี้นะคะในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นค่ะ
ครับผม ใช่เลยครับผม น้องวีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของโรคเบาหวานครับ ครับ โรคเบาหวานนะ
เบื่อมากเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำหน้าแบบว่าห่อเหี่ยวอย่างนั้นสิ
เรานำ เดี๋ยว เรา
ครับ
นำเสนอเรื่อง โรคเบาหวาน
อืม
เนี่ย ทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
ทั้งสมุนไพร
อืม
ทั้งอาหารเสริม
โอ้
หลากหลายนะ
เรียกว่า ก็เราก็นำเสนอไปเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้นะครับก็ยังมีคนที่ที่เป็นโรคเบาหวานนะ ถามมาทาง Facebook บ้างถามมาที่คลินิกบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากถาม คุณหมอแดงมาบ้าง นะครับ
อ๋อแสดงว่า จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้คนเป็นโรคเบาหวานเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วการนำเสนอ
อืม ครับ
ข้อมูลของเราเนี่ยยังไม่เพียง
อื
พอ
มจริงครับ
ยังไม่สามารถตอบ โจทย์หรือว่าการแก้ปัญหาได้ครบถ้วน
ครับ ครับพี่ว่าเป็นไปได้เพราะว่าคนเป็นโรคเบาหวานเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นล้านนะ
ใช่ทุกบ้านต้องมี
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้
ครับ
เราเลยมีอีกหนึ่งทางเลือกเลยอะ
อีกหนึ่งทางเลือก
นำเสนอยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
มันเป็นการแพทย์แบบผสมผสานนะ
ผส มผสาน ระหว่าง
ระหว่างการแพทย์แผนตะวันออกกับการแพทย์แผนตะวันตก
โอเคเอาสองอย่างนี้ผสมผสานกัน
ใช่เพราะปกติเวลาเรานำเสนอเนี่ยเราจะนำเสนอเฉพาะแผนตะวันออกอย่างเดียวหรือแผน
อืม เอาแบบชัดเจนไปเลย
อ่าหรือว่าแผนตะวันตก
ครับ
จะแยกกันเลยแต่คราวนี้เรา เอามาผสมผสานกัน
ผสมผสานกันนะครับ
ค่ะแล้วข้อมูลที่เราจะนำเสนอในวันนี้
ครับ
ถือได้ว่าเป็นอาวุธเลย
เป็นอาวุธเลยนะ
ประหัตประหารโรคร้ายเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานให้มันหมดไป
โอ้โห
แล้วรวมไปถึง การแพทย์ที่เราบอกว่าผสมผสานเนี่ยก็เพื่อประโยชน์สูงสุดในการรักษาโรคด้วย
อืม โอ้โหครับผมและวันนี้นะครับ ประชาชนชาวไทยนะครับใครที่ไม่อยากเป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่า
อืม
เป็นในระยะที่เริ่มต้นนะครับหรือว่าเป็น ระยะท้ายๆแล้ว ก็ติดตามชมรายการเราในวันนี้ได้เช่นกันนะครับ
มาดูซิว่าสมุนไพรตัวไหน หรือว่าผักผลไม้ตัวไหนนะคะที่มีรสขมและสามารถช่วยเรื่องโรคเบาหวานได้ค่ะ
ครับ ครับ แน่นอนครับ ติดตามชมช่วงหน้าครับ
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือ ขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ เค วาย เค Alkaline Water Change Water Change Your Life ผลิตภัณฑ์จากสารสกัดมะระขี้นก Insupro ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า เก้า สัมผัสซึ้งถึงความห่วงใย โรงพยาบาลปิยเวช ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่ ในตำรับการแพทย์ตะวันออกนั้นมีพืชผักหรือสมุนไพรหลายชนิดที่มีบันทึกไว้ว่าสามารถทานเพื่อบำบัดอาการมะทุเมโห หรือโรคเบาหวานได้ อาทิเช่น บอระเพ็ด ไมราบ ปัญจขันธ์ตำลึง และมะระขี้นก ซึ่งสมุนไพรทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ รสชาติขมนั่นเองครับ
พี่นัทคะอย่างที่เราเกริ่นไว้ในช่วงแรกค่ะว่าจริงๆแล้วผักผลไม้นะที่มีรสขมเนี่ยมันสามารถช่วยเรื่องโรคเบาหวานได้ด้วย
โอ้โหผักผลไม้จริงๆผักผลไม้รส ขมเนี่ยเยอะมากนะ
จริงเปล่าวะ
เออ คือเวลาคนกินผักเขาไม่ชอบเพราะว่ารสขมไง
ก็เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาไง
เออก็จริงแต่ว่าเขาบอกว่ารสขมเนี่ยรักษาโรคเบาหวานได้
อืม อื
นะครับวันนี้
ม
เรามาอยู่ห้องคุณหมอแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องถามคุณหมอนะครับคุณหมอภาณุวัฒน์พุทธเจริญครับตอนนี้เราอยู่ห้องคุณหมอแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ
ครับ
เราเข้าเรื่อง โรคเบาหวานเลยค่ะจริงๆแล้วปัจจัยของการที่คนจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
ครับ อืมคงต้องบอกกันว่าเบาหวานเนี่ยมันมีหลายประเภทด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ เบาหวานที่พบในเด็กเล็กๆเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
แต่เราคงไม่ไป พูดถึงเบาหวานในเด็กในจุดนี้
เพราะมันจำนวนน้อย
ใช่เพราะจำนวนน้อย
ค่ะ ค่ะ
เราคงจะพูดถึงเรื่องของเบาหวานที่เกิดในผู้ใหญ่
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเบาหวานแบบทั่วไป
ซึ่ง เบาหวานที่เราพบกันบ่อยๆทั่วๆไปที่
ค่ะ
ญาติพี่น้องเราเป็นกันอยู่เยอะแยะนี่แหละนะฮะว่าเป็นยังไง
เป็นกันแบบ ทุกบ้านเลยนะคะเกือบทุกบ้าน
ครับ
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้แล้วก็พบเยอะขึ้นด้วยในปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถามว่าปัจจัยเกิดจากอะไรบ้างนะ
อืม
ฮะ คงต้องดูตั้งแต่เรื่องของความเสี่ยงก่อนนะฮะ
อ่า
กรรมพันธุ์เนี่ยมีบทบาทนะครับถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงเยอะขึ้นนะฮะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องกรรมพันธุ์แล้วเนี่ยคงเป็นเรื่องของ การดำเนินชีวิต ในปัจจุบันที่ จะส่งผลทำให้ความเสี่ยงของการที่จะเกิด โรคเบาหวานเนี่ยสูงขึ้นกว่าปกติ นะครับ
อืม
การดำเนินชีวิตในที่นี้เนี่ยหมอกำลังพูดถึง เรื่องของการรับประทานอาหาร
เป็นหลักเลยใช่ไหม
นะครับ จะว่าเป็นหลักแบบนั้นก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
เบาหวานเป็นโรคของเมตาบอลิซึมการเผาผลาญ
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรต
ครับ
ซึ่งเป็นสารอาหารหมู่หนึ่งซึ่งเรารับ ในชีวิตประจำวันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเป็นเบาหวานเนี่ยมักจะ
เพราะฉะนั้น
ตัวตัวใหญ่
จะอ้วน
ตัวอ้วน
ส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยเบาหวานจะเป็นคน ตัวอ้วน
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นคนที่เป็นเบาหวานบางคนตัวผอมก็ได้
ผอมๆอย่างเรานี่ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ เป็นได้
สามารถเป็นเป็นเบาหวานได้ฮะเพราะว่าจริงๆเบาหวานเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การเผาผลาญก่อน
เป็นได้ อ๋อ ครับ
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตนะฮะอย่างที่หมอ
ค่ะ
เล่าไปเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้น บางคนยังไม่อ้วนก็เป็นเบาหวานได้นะครับ
อืม
อืม
มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็ย้อนกลับมาที่สาเหตุคือเรื่องของการรับประทานอาหาร
อืม
อันนั้นเป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับ แต่ไม่ใช่สาเหตุเดียว
อ่า
ยังมีเรื่องของ เอ่อเรื่องของการออกกำลังกายซึ่งน้อยลงไปในชีวิตประจำวัน
อืม
ของผู้คนในปัจจุบัน นะฮะ
อืม
ค่ะ
ทำให้การเผาผลาญน้อยลง
ครับ
แล้วทำให้มีน้ำตาลสะสมเยอะขึ้น
แต่ว่า ถ้า เรื่องออกกำลังเนี่ยเราสามารถจัดหาเวลาได้เหมือนกันนะ แต่เรื่องของอาหารการกินเนี่ยคือบางครั้งเนี่ย เอ่อคนไม่รู้ว่า
ครับ
คนเริ่มเป็นเบาหวานเนี่ยต้องทานอะไรบ้างอะไรบ้าง
จริงๆ ข้าวนี่เป็นแบบว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยไง เพราะฉะนั้นหมูคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขาดกันไม่ได้
เออ
เลยอะค่ะ
คาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารหลักของคนทั่วโลกแต่คนไทยทานข้าวเยอะถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ
ฝรั่งเขาก็ทานขนม
ใช่
ปังเยอะ
อ่า
นะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นปัญหาหลักของเรื่องเบาหวาน ถ้าทานคาร์โบไฮเดรตเยอะ น้ำตาลออกมาเยอะ
ครับ
ในขณะที่ร่างกายเผาผลาญได้น้อยก็จะทำให้น้ำตาลมันมี
ค่ะ
เป็นส่วนเกิน อยู่ในร่างกายก็จะเกิดเป็นโรคเบาหวานขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานเยอะถามว่าความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานสูงขึ้นหรือเปล่า ก็สูงขึ้น
เด็กๆอย่างเราที่ชอบทานพวก ขนมกรอบกรอบ เอ่อช็อกโกแลตขนมปังเค้ก
ปัง อืม
ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมสมัยก่อนคนไทยสมัยก่อนที่เขาชอบทำ ขนมหวานๆพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองทำไมเขาไม่ค่อยเป็นเบาหวานล่ะคะ
นั่นสิ
อาจจะเป็นลักษณะของน้ำตาลด้วยนะครับ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากแป้งเป็นแป้งธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ
อืม
แล้วก็มาจาก แป้งที่ผ่านการปลูกแบบออร์แกนิก นะครับ
อื
ครับ
ม
สิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณค่าของแร่ธาตุต่างๆที่รวมอยู่ในแป้งเนี่ย ก็มีอยู่ในระดับหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
ประกอบกับ อาหารไม่ใช่ปัจจัยเดียวอย่างที่หมอเล่าไปนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คนสมัยก่อนเนี่ยใช้ชีวิต กลางทุ่งแจ้งวิ่งกันทั้งวันนะฮะ
ตรากตรำ
ทำงาน ตรากตรำนะฮะมีการเผาผลาญที่สูงแต่ในปัจจุบันนี้พบว่า
ครับ
ทานขนมแล้วเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะฮะ แปดถึงสิบชั่วโมงนะฮะ ประกอบกับขนมเบเกอรี่อย่างที่ ถามหมอเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แป้งอย่างเดียว
อืม
แต่มันยังมีไขมัน มาจากครีมนะฮะ
ค่ะ
เนย
เป็นความหวาน
ค่ะ
เป็นเนย ทำงานร่วมกับตัวน้ำตาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารลักษณะของรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นปัจจัยหนึ่ง
อืม
แล้วคุณหมอบอกว่าน้ำตาลที่แตกต่างกันคนเป็นโรคเบาหวานอย่างน้ำตาลที่พอจะทานได้บ้างมันจะเป็นน้ำตาลชนิดไหน บ้าง
จริงๆเนี่ยถ้าเป็นน้ำตาลทุกชนิดเราอยากจะให้ลดปริมาณให้น้อยที่สุดนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าน้ำตาลประเภทที่เราแนะนำเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำตาลที่อาจจะมาจาก
ค่ะ
ผักผลไม้นะครับ
อืม
เพราะว่าผักผลไม้เนี่ยมีน้ำตาล บางประเภทอยู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่น้ำตาลประเภทกลูโคสที่มาจากแป้งนะฮะ
อืม
ในผลไม้เนี่ยจะมีน้ำตาลประเภทที่เราเรียกว่าซูโครส นะฮะซึ่งเป็นน้ำตาลอีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะซึ่งให้ความหวานเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ร่างกายเนี่ยจะนำไปใช้แล้วเนี่ย มีประสิทธิภาพกว่า นะฮะคือเผาผลาญได้ดีกว่ากลูโคส ซึ่งถ้าเกิดเราได้รับกลูโคสจากอาหารประเภทแป้งเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยจะเผาผลาญเนี่ย ได้ไม่หมด ถ้าเกิดได้รับเกินแล้วจะนำส่วนนั้นเนี่ยไปสะสมไปเป็นไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไปสะสมเป็นไขมันส่วนเกินตามร่างกาย
อืม ครับ
ในขณะที่ น้ำตาลที่มาจากธรรมชาติเนี่ยถ้ามีส่วนเกินเนี่ยร่างกายมักจะขับทิ้ง
อ๋อค่ะ
อ๋
อ๋
ใช่ฮะ
อ
อ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้มีน้ำตาลจากธรรมชาติ
ค่ะ
บางประเภท
ครับ
ซึ่งได้ผลดีในโรคเบาหวานยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
น้ำตาลจากซินนามอน หรือน้ำตาลจากอบเชย
อื ม
อบเชย
ซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าอบเชยเนี่ยช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ด้วย เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่ทำจากอบเชยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะช่วยทำให้ ร่างกายเราเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้น
อ๋
อ๋อ
หรือน้ำตาลจาก
อ
หญ้าหวาน นะครับ
ครับ
ค่ะ
หญ้าหวานซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่ง
ค่ะ
หญ้าหวานเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ ร่างกายเนี่ยไม่ดูดซึมน้ำตาลส่วน